คลิปนี้มี 4 เทคนิควิธี แก้อาการพูดไม่ดัง แถมยังเหนื่อยหอบง่ายมาฝากค่ะ หลายท่านคงจะเป็นอาการแบบนี้นะคะ ก็คือพูดแล้วเสียงไม่ดัง ฟังไม่ชัด ทำให้คนฟังทวนถามเราอยู่ซ้ำๆว่าพูดอะไรให้เราพูดใหม่ จนบางทีเราก็เหนื่อยเหมือนกัน ดังนั้นคลิปนี้อาจารย์ดามีวิธีแก้อาการพูดเสียงไม่ดัง แถมยังเหนื่อยหอบง่ายอยู่ 4 เทคนิคมาฝากกันค่ะ อย่างแรกคือการวอร์มเสียงก่อนการพูดค่ะการวอร์มเสียงก่อนการพูดจะช่วยทำให้เส้นเสียงและกล่องเสียงของเราได้มีการยืดหยุ่นและพร้อมที่จะใช้งานค่ะ เราวอร์มได้จากการไต่บันไดเสียง เพราะจะทำให้เส้นเสียงของเราเกิดความรู้สึกยืดหยุ่นและพร้อมใช้งานได้อย่างดี อย่างที่สองที่จะวอร์มได้อีกก็คือจากการอ่าน เพราะการอ่านจะช่วยเพิ่มทักษะในการใช้เสียงได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วเราสามารถวอร์มเสียงได้จากการร้องเพลง เพราะการร้องเพลงเนี่ยมันทำให้เราได้เปล่งได้ใช้พลังเสียง เส้นเสียงของเราก็จะมีความแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดี แล้วก็วอร์มจากการพูดค่ะ เอาบทที่เราจะพูดนั่นแหละ ออกมาฝึกออกมาซ้อม จะทำให้เราแม่นยำในเนื้อหาด้วย แล้วก็ทำให้เสียงของเราพร้อมใช้งานด้วยค่ะ อย่างที่สองฝึกการอ่านออกเสียงค่ะการอ่านเนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้เรามีทักษะในเรื่องของการใช้คำหรือทำให้เราสามารถใช้เสียงสูงต่ำหนักเบาได้ แต่สิ่งที่สำคัญในการอ่านออกเสียง คือทำให้เสียงของเราเนี่ยมีพลัง แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มเปล่งเสียงได้อย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่ 3 ฝึกการหายใจในชีวิตประจำวันค่ะการหายใจโดยปกติส่วนใหญ่แล้วมักจะหายใจไม่ถูกวิธี คือหายใจแค่ลิ้นปี่ ซึ่งทำให้เราเก็บลมได้ไม่ดี และการเก็บลมก็คือการเก็บพลัง ถ้าเราไม่มีลมและพลังลมปราณที่ดีทำให้เวลาเราจะเปล่งเสียงพูด เราก็มีลมน้อย เสียงก็เลยไม่ดัง ดังนั้นวิธีก็คือฝึกการหายใจในชีวิตประจำวัน ฝึกด้วยวิธีง่ายๆ ก็คือหายใจเข้าให้ลึกๆ ลมเข้าไปถึงช่องท้อง ให้ท้องผ่องแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกเบาๆ ทำแบบนี้บ่อยๆค่ะ เวลาที่นึกได้ให้มันฝึกหายใจจนติดเป็นนิสัย แล้วก็นำไปใช้ในเวลาที่เราพูด เราจะสามารถพูดได้อย่างมีเสียงที่ทรงพลังแล้วก็เสียงดังฟังชัดค่ะ อย่างที่ 4 ออกกำลังกายขยายปอดค่ะสิ่งนี้สำคัญมากๆเลยสำหรับนักพูดนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีปอดที่ใหญ่และมีปอดที่แข็งแรง เราจะสามารถมีลมปราณที่ดี เราสามารถมีพลังเสียงที่ดีด้วย ดังนั้นการออกกำลังกายที่จะทำให้ปอดเราขยายได้ดี ต้องเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้เราได้ใช้กล้ามเนื้อของหัวใจมากเป็นพิเศษ อย่างเช่น การวิ่ง การว่ายน้ำ การเต้นแอโรบิก แล้วก็การชกมวยค่ะ เพราะการออกกำลังกายที่อาจารย์ดาได้กล่าวมาข้างต้น มันทำให้หัวใจของเราและปอดของเราขยายและยืดหยุ่นได้ดี ข้อสำคัญให้คำนึงอย่างนี้ค่ะว่าออกกำลังกายอะไรที่มันทำให้หัวใจของเราเต้น 80 ครั้งต่อนาทีเป็นใช้ได้ แค่นี้ก็ทำให้ปอดของคุณขยาย และก็พร้อมที่จะใช้เสียงให้ดังได้ค่ะ ลองนำทั้ง 4 เทคนิควิธีนี้ไปใช้แก้ปัญหาในการพูดแล้วเสียงไม่ดัง แถมยังเหนื่อยหอบง่ายนะคะ อย่างแรกก็คือการวอร์มเสียงก่อนการพูด อย่างที่ 2 ฝึกการอ่านออกเสียง อย่างที่ 3 ฝึกหายใจในชีวิตประจำวัน และอย่างสุดท้ายออกกำลังกายขยายปอด รับรองได้เลยว่า ฝึกเป็นประจำทำอะไรก็สำเร็จ พูดดีเสียงเพราะบุคลิกเด่น ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิด คุณเองก็เป็นได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ